อนเดียวขับ สี่ เข้าใหม่อีกคันหนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามพันหกร้อย เกียร์ diff lock เครื่องเดิมๆนะครับไส้นงไส้ในทุกอย่างคือเดิมหมดทุกจุดและก็ทุกการทำงานอันต้องมีการเช็คทั้งหมดก่อนที่จะมีการเอามารีวิวหรือส่งมอบถึงมือผู้ที่จะเป็นเจ้าของใหม่นะครับลูกโม่ตรงนี้จะเป็นงานของ Hop Racing นะครับช่วงล่างทุกอย่างเดิมหมดปีกนงปีกนกสวยกิฟนะฮะตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็น four low four high ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดบรรทุกเยอะก็บอกอันอันจะได้มีการเสริมแหนบเพิ่มเติมให้พี่ๆเพื่อนๆอยากจะใส่ตู้ไหมอยากจะใส่คอกหรือเปล่าอันนี้พี่ๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะสั่งกันได้นะ รถอะมือสองแต่ผมมามือหนึ่งนะครับใครจะเชื่อแหละว่าในช่วงตอนนี้เนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่ขายหัวเดียวขับสี่ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับแล้วก็ไม่มีวันที่สิ้นสุดด้วยสำหรับตัวหัวเดียวขับสี่ก็จะเป็นมือสองนะครับแต่ก็อย่างที่อันบอกว่าอันเป็นผู้ชายมือหนึ่งนะอ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับนิ่มๆง่ายๆสไตล์บ้านๆกับอันปฏิพัทธ์ออโต้เหมือนเดิมในคลิปนี้ฮะอันขอนำเสนอตอนเดียวขับสี่เข้าใหม่คันหนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด สามพันหกร้อย เกียร์ diff lock คือตอนเนี้ยตัวโฉมเนี่ยหลายคนเนี่ยกำลังตั้งตารอดูไว้เยอะมากนะเพราะว่าถ้าเกิดหลังเราเทียบกับตัว Minor Change มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยแตกต่างกันอย่างเดียวคือแค่กระจังหน้าแค่นั้นที่เหลือเหมือนกันหมดทุกประการนะครับรถจะเป็นสีเทาดำเมทัลลิกสีเดิมจากโรงงานไม่มีชนมาแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจออันยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับไฟหน้าใส่มาให้เป็นตัวหลอดแบบฮาโลเจนแต่ตัดหมอกยังไม่ได้มีการติดตั้งมาให้อันนี้ก็สามารถไปซื้อติดตั้งเพิ่มเติมเองได้แต่ถ้าเกิดอย่างบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้มองตรงนี้เป็นเรื่องปัจจัยที่จำเป็นที่ควรจะมีมีแค่ไฟหน้าก็โอเคอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดูเพราะว่าสำหรับนางในปัจจุบันเนี่ย ตัว สี่ เจ เจ หนึ่ง เนี่ยคือมันไม่มีแล้วตอนนี้มันจะเป็น สี่ เจ เจ สาม เทอร์โบแปรผัน วี จี เอส อย่างเดียว เครื่องเดิมๆนะครับไส้นงไส้ในทุกอย่างคือเดิมหมด แบตเตอรี่ไม่ต้องไปยุ่งเลยครับเพราะว่ารถมันใช้งานมาแค่ สองหมื่น กว่าโลนะฮะแล้วก็ตัวกรองอากาศทุกอย่างมีการเช็คให้หมดนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะเรื่องพวกนี้ค่อนข้างที่จะใส่ใจรายละเอียดและก็ให้ความสำคัญค่อนข้างสูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างโฉมใหม่เนี่ยสิ่งที่เพิ่มมาหลักๆเลยก็จะเป็นตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส นะครับแล้วก็ท่อตัวนี้จะเป็นของเดิมเทอร์โบไว้กง wastegate ทุกอย่างเดิมหมดนะฮะเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับน้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้แล้วก็ระบบไฟทั้งตัวด้านนอกด้านในตรงนี้อันเช็คให้หมดคือเราต้องเข้าใจก่อนว่ารถตอนเดียวอย่างในของ ISUZU ปัจจุบันเนี่ยระบบไฟฟ้ามันเข้ามาเกี่ยวพันค่อนข้างที่จะเยอะเพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างทุกจุดและก็ทุกการทำงานอันต้องมีการเช็คทั้งหมดก่อนที่จะมีการเอามารีวิวหรือส่งมอบถึงมือ ผู้ที่จะเป็นเจ้าของใหม่นะครับอันรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะฮะหกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลพร้อมกับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีนะครับภาษีอันเพิ่งเอาไปต่อมาเป็นตัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะคราวนี้อันให้ดูตัวด้านข้างครับ สีเนี่ยคือมันจะไม่มีในส่วนของ step ไหนที่มันด่างเลยนะ สีมันจะสวยเดิมเสมอกันทั้งหมด แต่ตอนแรกกะว่าจะเอาไปใส่คอกแต่ยังไม่ได้ใส่ดีกว่าเพราะว่าเผื่อพี่ๆเพื่อนๆบางท่านไม่ชอบนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเลย standby ไว้แบบนี้ก่อนเพื่อที่ว่าถ้าเกิดก่อนที่จะเอาไปใส่คอกหลังคาจะได้ขัดไปเลยทีเดียวทำงานไม่ต้องให้มันเป็นหลายขั้นตอนนะครับคราวนี้หัวเดียวพวกขับสี่เนี่ยหลายคนอยากได้ตัวนี้กันเยอะ ไม่ต้องมาร้องขออะไรอันนะครับเพราะว่าตรงนี้อันทำให้แล้วอันใส่เป็นแม็กลูกโม่ขอบสิบหกพร้อมด้วยยางแม็กซิสนะฮะแม็กลูกโม่ตรงนี้จะเป็นงานของ Hop Racing นะครับช่วงล่างทุกอย่างเดิมหมดปีกนงปีกนกสวยกิฟนะฮะพวกไม้ตีกองกันคงกันคงหนวดกงหนวดกุ้งนะครับเป็น standard เดิมทั้งหมดยางไม่มีหลวมนะโช้คไม่มีแตกช่วงล่างไม่มีซึมนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างโลโก้ Spark สามพัน ด้านข้างใต้กระจกมองข้างนะครับแล้วก็อีกในอย่างหนึ่งที่หลายคนอยากจะได้กันเยอะก็คือจะเป็นตัวบันไดข้างอันเข้าใจตรงนี้คืออันเข้าใจเพราะว่าอะไรเพราะว่ารถมันสูงไม่เหมือนกับตอนเดียวปกติทั่วไปถูกต้องใช่ไหมฮะมันก็อยากจะได้แบบมิติหรือว่า fitment ตัวรถที่มันไม่เหมือนกับรถเดิมให้มันดูมีสไตล์หรือว่าดูมีอะไรมากกว่าของเดิมนิดนึงตรงนี้อันก็เบิกให้ใหม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็คราวนี้อันให้ดูตัวภายใน ถุงพลาสติกที่บังแดดเนี่ยยังอยู่เลยนะฮะ คือต้องเน้นเลยว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานไป สองหมื่น โล นะครับแต่สำหรับโฉมใหม่เนี่ยสิ่งที่มันมาตีควบคู่แล้วก็ได้รับความนิยมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความประหยัด และก็จะมีการเพิ่มเติมมาในส่วนของระบบ diff lock นะครับ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็น four low four high ใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิม ตัวเกียร์เป็นแบบหก speed มี shift ล็อกเกียร์มาให้กระจกเป็นไฟฟ้าครับแล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้าเครื่องเล่นเป็นแบบธรรมดาอ่าเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสนใจแต่ถ้าเกิดเราดูในเรื่องตัวราคาตอนนี้นะ Isuzu ค่อนข้างที่จับต้องได้ง่ายมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดอย่าง สามพัน เนี่ยเราจะถามว่ามันแรงไหมมัน สามพัน เนี่ยนะฮะมันแรงอยู่แล้วขึ้นคงขึ้นเขาเข้าสวนเข้าไร่อะไรอย่างพวกนี้สบายๆนะครับคราวนี้อันจะดูตัวด้านท้ายกันบ้าง ฝาท้ายเดิมฮะรถไม่เคยมีการโดนชนท้ายมาแน่นอนนะครับ คือโครงสร้างหรือตัวถัง body รอบคันเนี่ยถ้าเกิดในจุดไหนอันมีการเปลี่ยนหรือว่าชนมานะอันยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเพราะนั้นอย่างของตรงนี้เรื่องโครงสร้างอันค่อนข้างที่จะใส่ใจ มันมากเหมือนกันนะครับช่วงลงช่วงล่างทุกอย่างก็คือจะเป็น standard เดิมทั้งหมดคราวนี้อันต้องถามพี่ๆเพื่อนๆแบบนี้ว่าเอาไปแล้วเนี่ยบรรทุกเยอะไหมถ้าเกิดไม่ได้บรรทุกเยอะแบบนี้ก็สบายเลยแต่ถ้าเกิดบรรทุกเยอะก็บอกอันอันจะได้มีการเสริมแหนบเพิ่มเติมให้แต่ถ้าเกิดในอีกทางเรื่องหนึ่งนั่นคือตัว สามพัน ขับสี่คันนี้พี่ๆเพื่อนๆอยากจะใส่ตู้ไหมอยากจะใส่คอกหรือเปล่าอันนี้พี่ๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะสั่งอันได้นะเพราะว่าตรงนี้อันพร้อมที่จะทำให้ทันทีและของพวกนั้นจะเป็นมือหนึ่งใหม่ทั้งหมดไม่มีมือสองเอามาใส่ให้ไม่เคยมองเสียหายอยู่แล้วนะครับตัวนี้อันขอขายในราคาเท่าไหร่ดี ถ้าเกิด สามพัน ตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อป้ายแดงราคามันสูงมากนะครับมันจะสูงกว่าตัวธรรมดาเนี่ยเยอะ เพราะนั้นคันนี้อันขอขายในราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอ ไม่ได้เน้นอะไรมากครับเน้นให้ลูกค้ามีรถใช้งานเอาไปประกอบอาชีพเอาไปใช้ในธุรกิจที่มีความจำเป็นสำหรับตัวรถตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้ พี่ๆเพื่อนๆครับ สำหรับในเดือนนี้หรือว่าคนที่ดูคลิปอันมาอันให้จองร้อยเดียวพอพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะฮะถ้าเกิดอย่างไฟแนนซ์ นะครับเราไม่สามารถที่จะเดินทางมาทำเอกสารที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้อันพร้อมที่จะให้ไฟแนนซ์ของทุกธนาคารสลับหมุนเวียนปรับเปลี่ยนไปเซ็นถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถ้าเกิดไปแล้วมีใครเรียกเก็บค่าใช้จ่ายโทรมาบอกอันเดี๋ยวอันจัดการให้นะครับเพราะว่าหลายๆอย่างอันจะควักเงินในกระเป๋าตังค์เสียให้โดยอันจะไม่ได้ไปเรียกเก็บกับคุณลูกค้าเพิ่มเติมแม้แต่สลึงเดียวนะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ตัวปียี่สิบเอ็ดไมล์ สองหมื่น โลขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ตามปกติครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนเดิมรับประกันโครงสร้างให้เหมือนเดิมและ warranty ศูนย์ก็ยังอยู่แบบเต็มๆเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะฮะแต่ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจอยากจะมาทดลองขับอันขอเรียนเชิญสามารถมา test drive ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้นะครับถ้าเกิดสนใจคันนี้โทรหาอันหน่อยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ เบอร์นี้อันพร้อมรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเกิดคุณชอบหัวเดียวอันขายดีที่สุดมาซื้อกับอันไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้อันไปก่อนครับสวัสดีครับ